ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 67เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก 980 040 ครับเลขล่างก็ออก 00เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองหาน ครับงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันเห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ครับวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 4 ครับขามา 4 พี่น้อง ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นไปเรียนที่หลัก 8 ครับมาเข้าตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะ40 เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำได้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาติดตาม ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง ครับวันพุธนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง 9 กับ 5ครับ ครับชุดวินนี่พี่น้องเด้อชุดวินมี 4 0 5 9นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับมาเมื่ออาจารย์จับคู่เลยพี่น้อง เด่น 50 54 59นะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับ จับคู่รองนะพี่น้องเด้อ 94 90 95ตัวกลับกันไว้ซื้อพี่น้องเด้อ เน้น94ตัวหนึ่งพี่น้อง ครับเน้น3ตัวพี่น้อง มานี่ อาจารย์มากันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อกันเบิ้ลมี44 99 55 00ก็สิมาอยู่ที่อาจารย์ ออกแล้วก็ออกอีกได้ที่นะพี่น้องเนาะ นี่คือกันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ ครับแล้วก็มีเลข3ตัวน้ำพี่น้อง449 994 550 005นะครับ เลข3ตัวพี่น้องเบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลข3ตัวเพิ่นบ่เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหานเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด9กับ5นะครับ เอาพอแต้มไว้อ่านเอาตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเด่น50 54 94นะครับ ส่วนหา9 9หากับกลับกันไว้พี่น้อง ก็ถือว่าเลขบ่ลายหางพี่น้องเนาะก็มีกันเบิ่นกันเป่าไว้นำ ครับเลข3ตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพอแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อ โชคๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม